ตำรวจไซเบอร์บุกทลายแก๊งเงินกู้ทิพย์หลอกเหยื่อสูญเงินนับล้านตัดต่อภาพนักข่าวดัง
นี่คือของใหม่เมื่อเช้าแล้วกลับไปดูนะ
อ่า
ของเก่า ของเก่า ที่บอกไว้นี่
อ่า
ของเก่าเราก็เตือนแล้วว่าเออระวังเนาะมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะ ระวังมิจฉาชีพอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกๆต่อด้วยเป็นเวอร์ชั่นที่ทำใหม่
อืม อืม
เป็นเวอร์ชั่นที่เขาทำใหม่
อืม
เป็นเวอร์ชั่นที่เขาทำใหม่ นี่
ตำรวจไซเบอร์เปิดปฏิบัติการ shutdown fake loan ทลายเครือข่ายแก๊งเงินกู้ทิพย์ออนไลน์หลังตัดต่อคลิปอนุวัฒน์จัดให้หลอกเหยื่อสูญเงินหลักล้านบุกค้นคอนโดหรูของหัวหน้าขบวนการชาวกัมพูชาขณะที่รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหา ห้าสิบสอง รายเป็นคนไทย ห้าสิบเอ็ด รายคนจีน หนึ่ง รายตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบุกจับทลายเครือข่ายแก๊งเงินกู้ทิพย์ออนไลน์โดยการปิดล้อมตรวจค้น สี่ จุดใน สอง จังหวัดกรุงเทพมหานครและจังหวัดสระแก้วโดยจุดสำคัญเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายค้นจากศาลอาญากรุงเทพใต้เข้าตรวจค้นห้องเพนท์เฮาส์ชั้น สามสิบสี่ มูลค่า หกสิบสาม ล้านภายในคอนโดหรูใจกลางกรุงเทพย่านสุขุมวิทครับหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่าห้องพักดังกล่าวเป็นห้องพักของกลุ่มผู้ต้องหาชาวจีนลักษณะของห้องเป็นสไตล์โมเดิร์นหรูมี สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำจากการตรวจค้นห้องพบสองสามีภรรยาชาวจีนและลูกชายรวม สาม คนพร้อมด้วยแม่บ้านชาวเมียนมา หนึ่ง คนนอกจากนี้ยังพบสุราต่างประเทศและตู้เซฟ หนึ่ง ใบภายในพบเอกสารครองสิทธิ์ห้องชุดระบุชื่อนายหมิงซินซูอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นชาวกัมพูชาสำหรับการตรวจค้นในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากมีผู้เสียหายกว่า สองร้อย คนรวมตัวเรียกร้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบชสอทว่าถูกมิจฉาชีพหลอกลวงให้กู้เงินจากการได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ในลักษณะชวนเชื่อให้วงเงินสูงดอกเบี้ยต่ำอนุมัติเงินเร็วและใช้เอกสารน้อยจากนั้นให้แอดมินติดตั้งแอปพลิเคชันเงินกู้ของมิจฉาชีพโดยมีการอ้างว่าผู้เสียหายจะได้รับเงินที่ขอกู้ยืมจริงแต่ต่อมามีเงื่อนไขต่างๆเช่นการโอนเงินมัดจำก่อนต้องทำธุรกรรมคุ้มครองวงเงินต้องจ่ายค่างวดล่วงหน้าหรือแจ้งว่ามีการกรอกเลขบัญชีผิดต้องจ่ายเงินเป็นค่าเครดิตเป็นค่ารหัสผ่านในการถอนเงินเมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินไปแล้วแต่กลับไม่ได้รับเงินแต่อย่างใดนอกจากนี้ครับกลุ่มคนร้ายยังได้นำคลิปในโซเชียลของนายอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องวันเป็นสโลแกนอนุวัฒน์จัดให้พร้อมทนายรณรงค์ไปตัดต่อให้ประชาชนกู้เงินเสียหายตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบมีเงินหมุนเวียนในบัญชีเป็นจำนวนมากหลายล้านบาทโดยมีการนำเงินที่ได้จากการหลอกลวงประชาชนไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นคอนโดหรูมีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานงานไปยังปปง และกรมบังคับคดีให้ช่วยนำทรัพย์สินทำการขายทอดตลาดและนำเงินเฉลี่ยมาคืนให้กับผู้เสียหายที่เข้าแจ้งความไว้จำนวนกว่า สี่ร้อย รายทั้งหมด